นะเธอต้องทบทวนยังไง
เหมือนเราเรียนหนังสือ
อืม
เออเราปิดเทอมใหญ่ไปแล้ว
อืม
ครูโรงเรียนเขาก็ยังบอกให้กลับไปทบทวนถึงแม้ว่าเราจะจบแล้วก็ช่าง
อืม อืม
ก็ทบทวนความรู้เดิมๆอ่ะ
อืม
เสริมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปิดเทอมใหม่
อืม อืม
แค่นั้นแหละต้องทบทวนไปอันเก่ามันก็อ่านได้
อืม อืมธรรมะอาจารย์ก็เหมือนกัน
ใช่ธรรมะอาจารย์ก็เหมือนอย่าคิดว่าจบแล้วไม่ต้องฟังแล้ว
อย่าคิดว่าจบ พลิกออกแล้วมาหาอาจารย์แล้วหรือได้พลิกได้เห็นอะไรบางอย่างแล้วต้องฟังไปจน
อืม ตลอดชีวิตเนี่ย
เออ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดต้องตลอดชีวิตหรอกคือการเดินมรรค
ฟังไปเรื่อยๆเดินมรรค
การเห็นถูกเนี่ยมันจะต้องตลอดชีวิตอยู่แล้วถ้ามันเกิดตัวสัมมาทิฏฐิขึ้นมาแล้วนะ
อืม
แต่ว่าการฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆอาจารย์อย่างจะมีปาฏิหาริย์ของอาจารย์อยู่แล้วในการ
ใช่
พูดรายละเอียดยิ่งเป็นคลิปที่
ยิ่งดี
คลิปลับนะ
ใช่
ยิ่งดีคนที่มีโอกาส
ยิ่งฟังไปยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆแหละ
ปลดล็อก คนที่มีโอกาสปลดล็อกและปฏิญาณตนเข้าไปในกลุ่มลับใช่ไหมล่ะกลุ่มที่ไม่ได้เผยแพร่ธรรมะเลยนะ
ใช่
คลิปพวกนั้นนะมันมีประโยชน์มาก ยิ่งเริ่ม ตื่นแล้วเริ่มนั่นแล้วยิ่งฟังฟังฟังไปอ่ะมันไม่ได้เข้าสู่การจำแล้วตรงนั้นอ่ะมันเข้าสู่ระบบของการเห็นละ
อืม
การเห็นสภาวะธรรมทั้งหมดที่เกิดดับใช่ไหมล่ะ
ใช่
เพราะอาจารย์ชี้สอนปลดล็อกชี้ทุกอย่างให้เห็นแล้ว แล้วทีนี้ก็เกิดเหลือแต่การฟังถ้ามันยังสงสัยมันยังติดนู่นติดนี่ มันก็ต้องมาหาอาจารย์ทบทวนกันตลอดได้ก็เหมือนคนไปอยู่กับพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
สุดท้ายแม้มหากัสสปะเห็นไหมขนาดดีได้ดวงตาเห็นธรรมตอนแรกเห็นไหม
อืม
ก็ยังไม่ได้อยู่แค่นั้นใช่ไหมก็อยู่กับพุทธเจ้าพุทธเจ้าพูดอะไรลงหมดเลย
ก็ใช่ไงก็เหมือนเราขัดเกลา
ยิ่ง แล้วเขาโอกาสเขาดีอ่ะ
ตัวเอง ขัดเกลาความรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไง
ใช่ คือมันเห็นสภาวธรรมแล้วมันได้เข้าใจไงเพราะว่าสภาวธรรมที่เกิดอยู่ตลอดอ่ะ มิจฉา
อืม
ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันดึงดูดได้เร็วตลอดใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี้ยการฟังไปบ่อยมันจะเริ่มเห็นสิ่งพวกนี้ชัดเจน
ใช่
เห็นแล้วก็ไม่หลงไปอีกกับมัน
อืม
มหากัสสปะ จึงโชคดีที่ได้ใกล้ชิดพุทธเจ้าใช่ไหมคนที่ใกล้ชิดพุทธเจ้าโชคดีเหมือนแม้กระทั่งอานนท์นะ
ใช่
อานนท์นี่ยังตอนแรกก็ยังไม่ได้ที่จะสนใจธรรมะก็แค่ฟังเก็บเพราะว่า หน้าที่ก็ต้องดูแลตถาคตไม่มีเวลา
ใช่
แต่สุดท้ายพุทธเจ้าก็ยังบอกเลยว่าอานนท์เธอมีความรู้เต็ม วันหนึ่งอ่ะเธอมีกรรมกับเรา
อืม
เธอหมดกรรม เธอต้องดูแลเรา ทุกอย่างอันนี้สงส์ตรงเนี้ย จะทำให้เธอเป็นวันหนึ่งที่เราจาก เราดับขันไปแล้วเธอจะบรรลุธรรม
อืม
ขั้นสูงสุดละ นะฮะ เพราะอานนท์เนี่ยเดินตามพระเจ้าตลอดเนาะ
ใช่
สัมมาทิฏฐิ ก็มีธรรมะอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้เป็นธรรม สูงสุดนะเพราะมันยังไม่หลุดออกจากวงจรตรงนั้นใช่ไหมแต่มีองค์ความรู้ที่ถูกต้อง
ใช่
พระพุทธเจ้าสอนอะไรฟังหมดเลยไม่แตกแถวไม่นอกแถว
อืม
ไม่เหมือนในพวกเทวทัตหรือพระกะโหลกกะลาที่เป็นบริวารของพุทธเจ้าอ่ะ เข้ามาเป็น ศิษย์อ่ะ มันก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายพวกนั้น
ใช่
ก็เหมือนของพี่นั่นแหละที่สอนธรรมะมาตลอดเธอก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะเราอยู่ด้วยกันมานาน
อืม ใช่
ใครเข้ามาใครไม่เข้ามามันแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายใช่ไหม
ใช่
ออกไปดึงคนในกลุ่มของอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาไปซ้อนไปตั้งพรรคไป โดยที่
พอได้ความรู้ไปหน่อยก็บอกไม่ต้องฟังแล้วของอาจารย์ มาฟังตรงนี้
รัดสั้น
ของมันรัดสั้นตรง สั้นตรงไหนก็เอาจากอาจารย์ทั้งนั้น
ทุกอย่างก็รันคิดปรุงแต่งไปจากตรงนี้ทั้งนั้น ทีนี้ก็ไม่ทบทวนอาจารย์อ่ะทีเนี้ยพอไปเชื่อพวกมันแล้วมันก็เริ่มละเนี่ยอาจารย์เป็นอย่างนี้นะอาจารย์ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
พวกนี้ก็ถูกโน้มน้าวล้างสมองแล้วไงเชื่อไปหมดแต่ตอนมาหาอาจารย์เนี่ยรับได้หมด
ใช่มึงฟังคลิปมาอาจารย์พูดด่ายังไงมึงรับได้หมด แต่พอมึงได้ตรงนี้ไปแล้ว มึงกลับรับไม่ได้สิ่งที่อาจารย์เคยพูดมาก่อนที่มึงจะเข้ามาอีก
กลับไปเชื่อไอ้พวกลูกศิษย์ทรยศคนถอยเนาะ
ใช่
ทั้งๆไอ้คนพวกนี้ก็มาฝากตัวเป็นศิษย์หมดเลย
อืม
พออาจารย์หมายมั่นปั้นมือเห็นว่าจะทำประโยชน์ได้ อาจารย์ก็มองคนผิดมาตลอด
อืม
ก็ไปเชื่อไปยึดมั่นถือมั่นไอ้คนเหล่านี้ ทีนี้เขาพูดอะไรเชื่อเขาหมด
แยกนี่เขาเรียกคนไม่รู้จักแยกแยะ คนแรกที่
มันจะแยกได้ไงมันไม่ถึงธรรมอ่ะ
คน ก็นั่นแหละคนแรกที่คุณมาหาคุณแยกถ้าคุณแยกแยะได้คุณก็รู้ว่าใครคือธรรมแท้
ถ้าคนมันเห็นธรรมเหมือนพี่นะ เห็นธรรมแบบที่พี่สอนมันพวกมันจริงๆเนี่ย
อืม
คนเหล่านี้ถ้าเห็นธรรมจริงๆเขาจะเป็นศิษย์ ที่มั่นคง
ใช่
แล้วก็เขาก็จะส่งเสริมอาจารย์ตลอดเขาจะไม่แตกแถวจะไม่ออกนอกทางอาจารย์ว่ายังไงเขาจะว่าอย่างนั้นเขาจะไม่แอบไปทำมาลับๆล่อๆ
ใช่ ใช่
อย่างเช่นที่ผ่านมา
ความซื่อสัตย์สัจจะมันก็มีอยู่ในตัวมันนั่นแหละ
ใช่ไหมล่ะ มันจะแอบไปทำเนี่ยเหมือนไอ้กมลไอ้แอนใช่ไหมล่ะแอบไปทำโดยอาจารย์ไม่รู้อ่ะตั้งแต่ดึงกลุ่มไอ้กันอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหม โอ้ยพอแอบไปโทรสอนหลบๆสอนคนนู้นคนนี้โทรไปหาหมดเลยต่างประเทศ
ก็
แล้วตัวเองก็สอนอะไรไม่ได้อ่ะ
ก็สอนใครอ่ะก็สอนลูกศิษย์อาจารย์อีกทีแหละก็ดึงออกไปแล้วก็ไปตั้งตนเป็นอาจารย์เอง
มันจะเอาเที่ยวไหนล่ะ ก็เอาอาศัยเกาะคนกลุ่มนี้แหละเพื่อจะออกไปข้างนอก
ทั้งที่ ความรู้ทั้งหมดมันก็ได้จากอาจารย์นี่แหละ
ความจำ
มึงก็มาเหมือนคนโง่ๆคนหนึ่งอ่ะแรกๆอ่ะ
พี่ถึงแปลกใจไงพวกเนี้ยออกไปรวมตัวกัน ทุกคนนะอะ มันแปลกอะไอ้คนพวกเนี้ยเนี่ยมันไปไม่ถึงฝั่งมันยังไม่เห็นธรรม
คือไม่สงสัยเลยทำไมพวกมันถึงไม่เข้าไม่ถึงธรรมเพราะมันยังมีความอะไรอ่ะเขาเรียก
ความอยากไงตัณหาตัณหาตัณหา
ความอยาก ตัณหาทุกอย่างอ่ะ
อยากให้เขาศรัทธาอยากบอกเขา
อืม
กูรู้กูเก่งแล้ว
อืม
เก่งมันก็ทีนี้มันก็ว่าอาจารย์เก่งอยู่คนเดียวนู่นนี่นั่น
อืม
ก็เนี่ยสมัยพุทธกาลก็คงพระพุทธเจ้าคงเจอแบบเนี้ยเจอปัญหาแบบเนี้ยนะ
ใช่
ตั้งพระธรรมวินัยไว้แล้วก็แล้ว
อืม
ขนาดแม้แต่เทวทัตใกล้ชิดนะ
นี่
เป็นพี่ญาติพี่น้องด้วยก็ยังโอ้โห
นี่ขนาดเราก็ยังเราขนาดเรามี นี่ขนาดเรามีกฎของเราเองนะมันก็ยังแตกแถวได้อะ
กฎก็คือการปฏิญาณตนการให้สัจจวาจาเพื่อความไม่ประมาทในธรรม
อืม
ไม่ประมาทในครูบาอาจารย์ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ภายหลังเนี่ยมันท่องกันไว้หมดเลย
อืมใช่
พี่ให้ปฏิญาณตนหมดเลย
แต่มันคิดว่านั่นแค่สมมุติ
พอมันปฏิญาณมันคิดว่าของเล่นไง
อืม
ไอ้พวกไอ้กันไอ้
ไอ้พวกที่เนรคุณทั้งหลายนั่นแหละ
กมลไอ้แอนไอ้ลุงชาญ โอ้ยทุกคนน่ะ สมัยก่อนพวกไอ้ครูดาวก็ยังไม่ได้ปฏิญาณเนาะยังว่าแหละไอ้เด็กลาวอะไรยังไม่มีกฎเกณฑ์พวกนี้ขึ้นมายังไม่มีกติกา
อย่างอีอ้วนนี่ปฏิญาณไม่รู้กี่ครั้ง
ยังไม่มีเหมือนพุทธเจ้าตอนแรกก็ไม่มีพระธรรมวินัยใช่ไหม เพราะมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยพระองค์ก็ได้ตั้งพระธรรมวินัยขึ้นมา
ก็นั่นแหละ
เพราะว่าสาวกทำให้เสื่อมเสียหมดเลยอะตัวพุทธเจ้าเนี่ยก็คอยไปคนนอกก็พาย พวกนี้ก็ไปเป่าสีตีไปใส่สีตีไข่ ก็ ลูกศิษย์ลูกหานี่แหละพอออกไปจากสำนักแล้วอ่ะก็ทำให้พระเจ้าเสื่อมเสีย
ได้ความรู้ ได้ความจำไปแล้ว
ไม่ก็ทำให้พระเจ้าเสื่อมเสีย
ก็นั่นแหละ
ไปเจ้าลัทธิอื่นไปหาลัทธิอื่นไปจับมือกัน แล้วก็ทำให้พระเจ้าเสื่อมเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยพี่ถึงบอกว่าเนี่ยพี่ก็รับบทแบบนั้นมาหมดเลย
ก็เดียวกันนั่นแหละ
ที่ว่าทำไมพระเจ้าท่านบางทีท่านปลีกวิเวกของท่านท่านไม่อยากยุ่งกับใครก็เป็นเพราะเหตุเนี้ย เนี่ยบางทีทุกวันเนี้ยออิสระผมก็สอนเองดีกว่า
อืม
เอาใครมาจะยกใครมาขึ้นมาก็เหมือนจะดี ทุกคน
ดีแต่แรกๆนั่นแหละ ไม่เอาอะไรไม่ค่อย
ก็ สุดท้ายเรากลับไปอยู่จุดเดิมจุด
สุดท้ายก็ไปอยู่ในที่เคยมา
ไม่ใช่จุ ดที่เราเคยสอนตั้งแต่อยู่นครปฐมมาดีกว่าไม่ลำบากใจแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายมาถึงเราด้วย
อืม
เพราะว่าลูกศิษย์นอกแถว ที่ออกไปอ่ะมันก็จะไม่มีไงออกไปอ้างอาจารย์วิทย์ใช่ไหมเมื่อก่อนอ้างอาจารย์วิทย์มาออกช่องอาจารย์ใช่ไหมมาอยู่กับอาจารย์
ใช่
ได้ส่วนนั้นน่ะแล้วก็ได้ลูกศิษย์ที่เข้ามาเปิดดวงปัญญาของอาจารย์ดึงออกไปเป็นส่วนหนึ่งเหมือนเทวทัตนั่นแหละ
อืม
ดึงออกไป
ไปใครอยากจะไปอยู่กับเขาขนโคก็ไป
คือคนพวกนี้แม้แต่คำว่ากตัญญูรู้คุณมันก็ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลย จะบอกว่าศีล
ทางโลกมันยังไม่ผ่านเลย
จะบอกว่าศีลห้าถือศีลห้ามันก็ยังไม่มีหรอก
เมื่อวานนี้โอ้ลูกศิษย์วันนี้ลูกศิษย์น่าจะมาเยอะนะ
ศีลน่ะ อืม
เป็น10ขึ้นเลย เพราะว่านี่ก็เกือบ10ไหม
นี่ก็เกือบ10แล้วอ่ะ
2
7-8 คนแล้ว
4ที่คนใหม่ก็จะมาใช่ไหม
อืม
2 4 6 6
ยังไม่ได้ดูไลน์ที่ว่ามีใครทักมาบ้างเขาจะมา
เดี๋ยวนะ 6 7คนตอนนี้
ต่ออะไรก็น่าจะมา 2-3 วันนี้แหละแต่ไม่รู้วันไหน
เลย ก็นี่แหละครับผมก็อยากให้ทุกคนนะ มีดวงตาเห็นธรรมจริงๆอาจารย์นะทำไว้ดีทั้งหมดแล้วมีแต่คนแอบมาก๊อปปี้อาจารย์เข้ามาอยู่ในสำนักอาจารย์ แล้วก็ปลีกตัวออกไปพอได้ความรู้มันจะต่างอะไรกับเทวทัตผมตั้งกฎเกณฑ์กติกาอะไร แม้กระทั่ง
มันแหกหมด
คำสัจจวาจาพวกนี้แหกหมดเลย
อืม
นะผิดหมดเลย
คิดว่าไม่มีมันเป็นสมมุติ
ผมให้เป็นสารณะผมบอกว่าสัจจวาจาการปฏิญาณตนกับอาจารย์เนี่ย กติกาตรงนี้ทุกคนจะมาเปิดดวงปัญญากับอาจารย์เนี่ยต้อง ให้สัจจวาจาผมเรียกมันว่าสรณะ นะฮะเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตถ้าใครผิดสัจจวาจาขอให้ทำที่เป็นแก่นจงเสื่อมไป ผมสาปแช่งไว้อยู่แล้ว คำนี้อาหาคัดหาสรรหาคนที่จะรักษาไม่ใช่การรักษา คนที่จะมีคุณธรรมจนถึง คำปฏิญาณตรงนี้ได้แก่น มันถึงจะถึงไงอย่างแม่ปุ่นอย่างเงี้ย วันนี้แกก็มาหาผม เมื่อก่อนแกก็ติดนู่นติดนี่ทุกวันนี้แกก็ฟังผมตลอด นะฮะ <coughs> ธรรมของอาจารย์มันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วมันมีปาฏิหาริย์ พวกคุณฟังไม่ได้เอาไปจำแล้วอยากสอนคนนั่นแหละมันจะเป็นปาฏิหาริย์ให้กับพวกคุณแต่เมื่อไหร่พวกคุณมาฟังแล้ว ได้ความรู้จากคำพูดของอาจารย์แล้วอยากไปสอนคนนั่นแหละมันเป็นกลายเป็นกิเลสเป็นดาบสองคม
มันกลายเป็นกรรมเลยทีนี้
กลายเป็นหลงไปเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณฟังเพื่อจะให้มันลงใจเพื่อจะให้เกิดความสว่างนั่นแหละ นะฮะสองด้านนะฮะ ด้านนี้เป็นด้านที่ถูกต้องคุณฟังให้มันเกิดความลงใจให้มันเกิดความสว่างหมดสิ้นสงสัยไปแล้วก็ที่เหลือก็ใช้ชีวิตไปเมื่อไหร่คุณเกิดความโลภ มาฟังเพื่อจะเอาความรู้ แล้วอยากจะไปบอกคนอื่นต่อนั่นแหละ คุณจะไปอีกทางหนึ่ง ทางแห่งทางเสื่อม นะฮะ
ตัวเองก็ยัง
ความหลง
ไม่ถึงไหนที่จะไปหวังดีกับคนนั้นคนนี้
คุณบัวนี่อยู่ใกล้ชิดผมนี่เห็นหมดรู้หมดเข้าใจหมดแจ้งหมด แต่ก็ยังไม่อยากจะตั้งตนมาสอนใครเลยมีแต่เตือน นะฮะผมถามว่าคุณบัว อยากไปคุยโอ้เนี่ยไม่รู้จะบอกอะไรพี่ก็พูดไว้ดีแล้ว ได้ถ้าเตือนนะเตือนได้ ไม่รู้จะไปบอกยังไง สอนตัวเองให้ได้ก่อนนะ
ก็นั่นน่ะ
มันเตือนกันได้เป็นแค่กำลังเหมือนอานนท์เหมือนมหากัสสปะอยู่กับพุทธเจ้าอย่างเงี้ย
เตือนกันแล้วเอาตัวเองเนี่ยเป็น
แม้แต่มหากัสสปะก็สอนใครไม่ได้นะ
ใช่
พอพุทธเจ้าปรินิพพานเขาก็ปลีกวิเวกออกไปเพราะว่า ทุกคนก็ต้องไปตามทิศทางหัวเรือไม่อยู่แล้วใช่ไหม
เพราะว่าเรามันเคยหลงมาแล้วไงหลงมาแล้วเราก็อยากจะไปเอาตรงเนี้ยไปเตือน
ใช่ นี่ถ้าพี่ล้มหายตายจากเราล้มหายตายจากกันไปสำนักสถานธรรม มันก็คงจะเหลือแต่ประวัติศาสตร์อ่ะ ก็คนรุ่นหลังก็ไม่รู้ว่าจะ
สอนยังไง
ก็อาจจะกลายเป็นที่ที่หนึ่งที่เป็นอนุสรณ์ไว้เฉยๆ
ก็มีแต่พวกก๊อปนั่นแหละ ที่มีอยู่
ไม่เขาก็อยู่ของเขา
แต่ก็ไม่ได้อะไรหรอกก็นั่นแหละ
พวกนั้นอ่ะแต่ว่าหมายถึงที่
ของเราเราคงไปตำนานไปแล้ว
เพราะว่าพอ อาจารย์วิทย์ ดับขันไปแล้วตายแล้วมันก็คงจะไม่มีใครมา
สานต่อ
สานต่อได้เพราะว่าตรงนี้มันยากนะฮะ ก็ต้องรอ ก็ต้องนู่นแหละอนาคตการเมื่อไหร่ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายกันอีกทีนึงเนี่ย ถึงจะมีผู้รู้มากำเนิดขึ้นอีก แล้วก็จะมีคนก๊อปปี้ผู้รู้แบบเนี้ย
ไปเรื่อยๆ
เป็นอย่างเงี้ย พวกเข้ามาหาผู้รู้ นะฮะแล้วก็ออกไปตั้งตนแข่งกับผู้รู้ แข่งกับพระพุทธเจ้านั่นแหละสมัยพุทธกาลก็ออกไปตั้งตนสำนักต่างๆอ่ะเพียงแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวไม่มี YouTube แค่นั้นแหละ
ใช่
ขนาดเทวทัตให้เห็นเลยนะ ยังแข่งกับพระเจ้าเลย ยังดึงคนในสำนัก
คิดจะล้มล้าง คิดจะล้ม
ของพระเจ้าไปเยอะแยะมากมายก็เหมือนไอ้กมลกับไอ้แอนจะล้มพี่ใช่ไหม โอ้โหเก่งเหลือเกิน
อีอ้วน
อ้างว่าไปบรรลุตรงนู้นอีอ้วนเหมือนกัน อ้างไปก่อไอ้สำนักต่างๆอ่ะ ลัทธิต่างๆอ่ะ
แต่เขาการันตีว่าตัวเองอะจบ
อ้างว่าไปบรรลุตรงนั้นบ้าง
บรรลุกี่ที่ล่ะ
ตรงนี้บ้างโอ้นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ตกลงบรรลุกี่ครั้ง
มันสมัยพุทธกาลมียังไงมันก็มีอย่างนั้นคนพวกนี้เนี่ยผมให้อะไรหลายๆอย่าง เมตตากับเขาเหล่านั้นน่ะสิ่งที่ได้จากผมไปสิ่งที่ผมช่วยเหลือเขามองไม่เห็นหรอกไม่ว่าทางธรรมและทางโลกนะฮะ คนพวกนี้มองไม่เห็น มีแต่มักใหญ่ไฟสูง
มีแต่ความมืดบอด
เขาก็เลยไม่เจริญก็เลยเหมือนผีเร่ร่อนน่ะ เหมือนหมาขี้เรื้อนน่ะหาเกาะที่นู่นตรงนี้ดีบ้างพอหมดคุณค่าไปหาที่ใหม่
คันที่หนึ่งก็ไปหาที่หนึ่ง
เขายังไม่สำนึกบาปนะเนี่ย ยังไม่มองกลับย้อนกลับไปนะว่า เขาผิดอะไรเขายังไม่สำนึกบาป
มาหลายเจ้าบ่าวหลายนาย
เขายังไม่รู้ตัวเขายังไม่สำนึกผิดอะไรสักอย่างเลยนี่เหรอคนที่ถึงธรรม ฮะความสำนึกผิดดีชั่ว ก็ยังมองไม่เห็นเลย นะฮะ แต่คิดจะมาทำลายผมทำลายเอาอะไรมาทำลาย พวกคุณก็เหมือนทำลายพ่อแม่ของพวกคุณเพราะพวกคุณเข้ามาหาผมในกราบผมอะยิ่งกว่ากราบพ่อแม่อีกนะฮะกราบเท้าอะ แต่วันหนึ่งอะ
คุณได้รับคุณ
ลิ้นมันไม่มีกระดูกไงปากเปรตนะมันเปลี่ยนได้ตลอดนะ พอตรงไหนให้ประโยชน์มากกว่ามันก็ไปนี่แหละ มันก็จะต่างอะไรจากทางโลกนะฮะ คือ นี่แหละเจ้ากรรมนายเวรมันดึงพวกคุณออกไปอ่ะพวกคุณไม่มั่นคงกับอาจารย์จริงๆคือเห็นอาจารย์ได้ดิบได้ดีแทนที่จะ สรรเสริญตัวเองก็จะคอยได้ดิบได้ดีไปเรื่อยๆแต่ช้าๆใช่ไหมอาจารย์เขาก็มีความเมตตาแต่พวกนี้มันอิจฉา มันไม่ได้สรรเสริญกับสิ่งที่อาจารย์เป็นอาจารย์ต่อสู้มาทั้งชีวิต สู้มากว่าจะได้ดิบได้ดีมีชีวิตที่ดีในทางโลกก็เพราะคุณธรรมทั้งนั้นแต่คนพวกนี้ชุบมือเปิด คือรวบรัดเอาลูกศิษย์ของอาจารย์ดึงออกไป
ก็เนี่ยจะ
เพื่อจะได้ลาภสักการะตรงนั้นเพื่อนั่นแหละมัน นี่แหละมันคนถอยอะ โอเค เดี๋ยวต้องอาบน้ำแล้วเดี๋ยว วันนี้ต้องมีปลดล็อกนี่ นะโอเคครับครับสาธุครับสวัสดีครับก็มาบ่นๆให้ฟังครับ